นี่ผมบอกเลยฟังก์ชันนี้นี่ทีเด็ดนะครับ หน้าจอนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะ สามารถโหลดแผนที่ขึ้นมาอยู่บนหน้าจอได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราขับขี่ทางไกลเนี่ยจะมานั่งดูมือถือต้องมาเหน็บมือถือบางทีไม่สะดวกนะฮะ นี่ เป็นตัว โอ บี ซี Type ทู นะครับ อ่า ก็คือเหมือนหัวชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะฮะที่ชาร์จตามบ้านนะครับ ซึ่งผมว่าการมีอย่างเงี้ยสะดวกนะ จริงๆ มอเตอร์ไซค์ควรจะมีอย่างนี้ เพราะวันนี้แบตเขาใช้ของดีตัวชาร์จนะฮะ onboard เนี่ยเขาก็เลยเลือกเป็นของดีให้เหมือนกับรถยนต์นะครับ สามารถขี่ไปไหนไม่ต้องกังวลเพราะคุณสามารถแวะชาร์จ สามสิบนาทีคุณก็วิ่งได้ประมาณสักร้อยโลแล้วนะฮะ สิ้นสุดการรอคอยกับบิ๊กสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากทาง AJ กับเจ้าตัว AJ NCV คันนี้ โยสวัสดีครับพบผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ วันนี้อยู่ที่ อี วี Life ราชพฤกษ์นะฮะตามมาทดสอบเจ้าตัว AJ NCV คันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่ทาง AJ นะครับมีการ rebranding นะครับเตรียมจะลุยตลาดรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเต็มตัวนะครับ แล้วเขาบอกว่าตัวนี้จะตอบโจทย์กับคนที่ใช้งาน ขับขี่จากต่างเมืองนะฮะรอบเมืองขับมาทำงานในเมืองขี่ทางไกลนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะบอกว่า AJ ก็ทำออกมารุ่นหนึ่งกับเจ้าตัว Saber Tiger นะครับแต่ว่าตัวนั้นเขาบอกไม่เท่าไหร่ ถ้าจะขี่ทางไกลเรื่องของความเร็วระยะทางตัวนี้ตอบโจทย์กว่านะครับและจะเป็นรุ่นเรือธงด้วย ซึ่งมีการเปิดตัวครั้งแรกในงาน Motor Expo ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ เรามาดูกันว่าสเปคเป็นยังไงมีอะไรดีบ้าง สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Mid Drive Motor ของทาง คิว เอส นะฮะขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับให้ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะตัวนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าขับนอกเมืองชานเมืองอย่างนี้นะนี่ตอนนี้ผมอยู่เส้นราชพฤกษ์หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรเนี่ยถือว่าเป็นความเร็วที่กำลังดีนะเพราะแบบต่ำกว่าร้อยไม่ไหวขับชานเมืองไม่ไหวนะครับตัวนี้นะฮะมอเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับส่งกำลังจากมอเตอร์มาที่ล้อหลังนะครับขนาด สิบสาม นิ้วโดยใช้โซ่นะครับจะมีโซ่เนี่ยส่งกำลังมาอีกทีหนึ่งสิ่งที่เห็นเลยฮะก็แอบขัดตาผมนิดนึงนะ <laughs> ก็คือตัวโช้คนะโช้คยาวมาก ตัวนี้เป็นโช้คนะที่มีความยาวนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบมิลลิเมตรหรือประมาณ สี่สิบสาม เซนซึ่งก็บอกว่าปรับความแข็งได้ ห้า ระดับด้วยกันตัวนี้นะครับพอเป็น mid drive เนี่ยผมว่าดูแล้วน่าสนใจนะครับโช้คไม่รู้นั่งสบายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูนะเพราะมันมีสองต้นนะครับซ้ายกับขวานะฮะไม่ได้เป็นโช้คตัวเดียวอยู่ตรงกลางนะครับทีนี้เรามาดูนะครับสิ่งที่สำคัญหลายคนก็คือเรื่องของ power นะครับหรือแบตเตอรี่นะครับนี่นะครับเราก็กดปุ๊บนี่ แบตเตอรี่จะอยู่ใต้เบาะ สอง ก้อนแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่นะฮะของทางบริษัท แอมเพส ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ ซี เอ ที แอล ผู้ผลิตแบตเตอรี่เบอร์หนึ่งของโลกนะครับ ก็คือก้อนหนึ่งนะฮะ ยี่สิบแปด แอมป์อาวรวมกัน สอง ก้อนนะครับ ก็คือ ห้าสิบหก แอมป์อาวเจ็ดสิบสี่ โวลต์นะครับ โดยตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าให้ระยะทางเนี่ยสองก้อนรวมกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จนะฮะ เดี๋ยวต้องมาลองดูนะ วิ่งจริงแล้วจะเป็นยังไง consumption จะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับรถไซส์นี้นะ เพราะว่ารถไซส์นี้มันใหญ่นะ มันจะกินพลังงานมากกว่าสกูตเตอร์ทั่วไปนะครับ ส่วน connector นะฮะก็จะเป็น connector แบบมาตรฐานนะครับนี่ นะฮะนี่นะฮะเป็น connector มาตรฐานนะครับ แบบนี้ส่งสัญญาณ CAN bus จากแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ดู status แบตเตอรี่ที่ตัวก้อนได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าทาง AJ ก็เน้นย้ำว่าเฮ้ยวันนี้หลายคนที่อยากใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็กังวลเรื่องของระยะทางต่อให้แบตเตอรี่ให้มาเยอะขนาดไหนนะเขาก็เป็นห่วงเรื่องของระยะทางอยู่ดีนะครับ AJ ก็เลยแก้โจทย์ออกมาเลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าจะทำมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันต้องเสียบชาร์จได้เหมือนรถยนต์นะอย่างที่รถยนต์ไฟฟ้ามันบูมเพราะว่ามันสามารถไปเสียบชาร์จตามปั๊มน้ำมันได้นะครับซึ่งตัวนี้เขาก็เลยทำให้มาเช่นกันนะครับนี่นี่ เป็นตัว โอ วี ซี Type ทู นะครับ อ่า ก็คือเหมือนหัวชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะฮะที่ชาร์จตามบ้านนะครับ เป็น Type ทู นะครับ ผ่าน On Board ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่า On Board สเปคแรงมากนะครับ ให้กำลังไฟได้ถึง สี่สิบ แอมป์อาวนะครับ นั่นหมายความว่าถ้า เจ็ดสิบสี่ โวลต์คูณ สี่สิบ แอมป์อาวเดี๋ยวผมขอคูณนิดนึงนะครับ จะให้กำลังไฟสูงสุดนะฮะ เจ็ดสิบสี่ คูณ สี่สิบ แอมป์อาวก็คือชั่วโมงหนึ่งจ่ายกระแสได้ก็จะประมาณ สองจุดเก้า กิโลวัตต์นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเกือบเกือบเท่ารถนะ เพราะรถมันอยู่ สามจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งผมว่าการมีอย่างเงี้ยสะดวกนะ จริงๆ มอเตอร์ไซค์ควรจะมีอย่างนี้ เพราะส่วนใหญ่นะครับ ในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย จะให้เป็นเหมือนอะแดปเตอร์มา แล้วก็มาเสียบอันเล็กๆ แล้วนั้นชาร์จช้ามากนะครับ เพราะวันนี้แบตเขาใช้ของดี ตัวชาร์จนะฮะ on board เนี่ยเขาก็เลยเลือกเป็นของดีให้เหมือนกับรถยนต์นะครับ สามารถขี่ไปไหนไม่ต้องกังวลเพราะคุณสามารถแวะชาร์จ สามสิบ นาทีคุณก็วิ่งได้ประมาณสักร้อยโลแล้วนะฮะ และนอกเหนือจากเจ้าตัวมอเตอร์ที่เป็นขุมพลัง ห้าพัน วัตต์นะฮะ Mid Drive Motor และแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสี่ โวลต์ ห้าสิบหก แอมป์อาวแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเวลาเราขับขี่ทางไกลก็คือเรื่องของความปลอดภัยตัวนี้มีระบบความปลอดภัยเป็น เอ บี เอส หน้าหลังมาให้นะครับล้อหน้า สิบสี่ นิ้วบวก เอ บี เอส ล้อหลัง สิบสาม นิ้วบวก เอ บี เอส เช่นกันนะครับ เพราะว่าขับมาชานเมืองความเร็วค่อนข้างสูง ไม่มี เอ บี เอส ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็คือเวลาเบรกเนี่ยมันจะไม่ได้แบบล้อหยุดนิ่งนะฮะ มันก็จะแบบบีบปล่อยบีบปล่อยนะเพื่อชะลอความเร็วลงอย่างเป็นระดับเพื่อไม่ให้รถเสียทรงนะครับ นอกเหนือจากนี้นะฮะนี่ผมบอกเลยฟังก์ชันนี้นี่ทีเด็ดนะครับ ชอบมากนะฮะก็คือหน้าจอนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะสามารถโหลดแผนที่ขึ้นมาอยู่บนหน้าจอได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราขับขี่ทางไกลเนี่ยจะมานั่งดูมือถือต้องมาเหน็บมือถือบางทีไม่สะดวกนะฮะเอาขึ้นจอได้นะครับ โดยจะผ่านแอปที่ชื่อว่า Carbit Light นะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองเปิดหน้าจอให้ดูนะว่าชัดเจนสว่างแค่ไหนนะครับ นี่เป็นโลโก้ใหม่แล้ว AJ นะฮะ หน้าจอก็จะบอก status นะฮะ ไฟที่ใช้กิโลวัตต์ ความเร็ว เกียร์สถานะอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้ หน้าจอไม่ใช่ touch screen นะฮะ มันจะอยู่แค่เฉพาะขอบๆที่เป็นตรงนี้นะที่เป็น touch screen นะครับ เลือกโหมด เลือก display หน้าจอ นี่ฮะ คุณต้องสแกน คิว อาร์ ผ่านแอปที่ชื่อว่า Car Bit Right นะฮะ คุณจะเอาแผนที่ขึ้นไปบนหน้าจอได้เวลาขับขี่ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้นี่บอกแรงดันลมยางด้วยนี่ แล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับนะลูกแรกร้อยลูกที่สอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะฮะ ผมโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้ว Car Bit Right โอเค search แผนที่นะครับ เราต้อง search แผนที่ผ่าน Car Bit Right นะครับ กดนำทาง พอเรากดนำทางไปแล้วนะฮะ กดนำทางแล้วเนี่ย มันจะขึ้นจากมือถือนะครับ ไปอยู่บนหน้าจอ mirror แบบนี้ เมื่อกี้ผมกดปตทราชพฤกษ์นะฮะ นี่ คือหน้าจอแบบนี้นะ แล้วบอกระยะทางเวลาเหมือน Google Map เลยฮะ Navigation นี่อย่างนี้มันถึงจะสะดวกนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้ผมมองว่าแผนที่บน Google Google เนี่ยมันบอกเรื่องของสถานีชาร์จหมดแล้วนะครับ การที่ตัวรถชาร์จได้นะครับ แล้วก็สามารถดูแผนที่ได้เนี่ย ผมบอกว่าสะดวกต่อการเดินทางมากๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเต็มตัวไป test drive กันดีกว่าครับ ก็ เอาเรื่องของการขับขี่ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยฮะเท่าที่ลองมานะคือชอบนะครับชอบเพราะเรื่องของพละกำลังเนี่ยตอนที่ขี่ตัว Saber Tiger หากใครจำได้นะครับตัวที่เขายังไม่ได้ rebrand นะแล้วก็ถ้าเทียบกับเจ้าตัว เอ็น ซี ตัวนี้บอกเลยคนละเรื่องนะครับตัวนั้นมันเป็น hub motor แต่พอเปลี่ยนมาเป็น mid drive motor ขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับผมบอกเลยว่ากำลังมันเหลือมากๆเลยนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเกียร์หนึ่งเนี่ยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่พอเกียร์สองนะฮะจะขึ้นไปถึง แปดสิบเจ็ด นะครับแล้วเมื่อกี้ผมลองบิด max เลยนะฮะในตรงราชพฤกษ์นะครับ ได้ หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าใกล้เคียงนะเขาเคลมไว้ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งบอกว่าขี่แล้วแบบไม่เหนื่อยอ่ะเอาพูดตรงมันไม่ต้องเค้นนะฮะเพราะว่าถ้าตัว Saber Tiger มอเตอร์มันเล็กมันก็จะแอบเค้นนิดนึงนะแบบ max แล้วเค้นเค้นเค้นแต่พอเป็นตัว Mid Drive Motor ห้าพัน วัตต์คือเวลาขี่มันจะมีเสียงโซ่ฮะเสียงวื้อหน่อยแต่ก็ไม่ได้ดังมากนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าขี่สนุกนะฮะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยถือว่าเอาอยู่นะครับก็ไม่ได้นุ่มจนย้วยนะฮะคือติดหน้าตาโช้คอย่างเดียวนะคือโช้คมันดูยาวนะดูแบบ เออไม่เข้าแต่ว่าโช้คตัวนี้มันทำให้ช่วงล่างข้างหลังเนี่ยมันดูไม่เด้งเกินไปนะมันสามารถดึงเวลาตกหลุมนะฮะขับบนถนนความเร็วสูงๆเนี่ยช่วยให้เอาอยู่นะครับทีนี้เรามาพูดถึง consumption กันนะครับอ่ะเรามาดูแบตเตอรี่นะฮะตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ consumption สำหรับตัวนี้เมื่อกี้เราออกไปแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราวิ่งไปนะฮะจากนี่ไปจนถึงปากเกร็ดและ return กลับมานะครับทั้งหมด สามสิบเก้าจุดสอง โลแต่ตอนไปเนี่ยผมวิ่งว่าความเร็วประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นะครับแล้วก็ตอนกลับเนี่ยวิ่งความเร็ว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ นะฮะ เก้าสิบ เฉลี่ยเฉลี่ยร้อยนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับตัวนี้แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสี่ โวลต์นะครับคูณ ห้าสิบหก แอมป์อาวร์นะครับเท่ากับ สี่จุดหนึ่งสี่ กิโลวัตต์อาวร์นะฮะตัวนี้เป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี นะครับ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็เอามาหารร้อยแล้วก็คูณด้วย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราใช้ไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดแปดสอง หารด้วย สามสิบเก้าจุดสอง นะครับตกกิโลเมตรละ ศูนย์จุดศูนย์สี่หกสี่ กิโลวัตต์อาวร์ต่อกิโลเมตรนะถ้าเราคูณเป็นค่าไฟนะครับ สี่จุดเจ็ด บาทเนี่ยจะประมาณโลละ ยี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ ยี่สิบเอ็ด สตางค์เท่านั้นเองก็ถือว่าโหค่อนข้างถูกนะรถไซส์นี้นะครับแล้วก็กินพลังงานประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้ถ้าผมเอากลับบ้างนะครับ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็หารด้วยเมื่อกี้ consumption ที่เราวิ่งนะครับเอาแบตเตอรี่แล้วก็หาร consumption เมื่อกี้นะครับเราจะได้ระยะทางอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรนะฮะความเร็วเฉลี่ยที่ผมขับไปเมื่อกี้นะครับรวมกันเนี่ยตีไปสักประมาณ เก้าสิบละกัน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ย คันนี้วิ่งได้ประมาณสัก เก้าสิบ โลนะครับตอนหนึ่งการชาร์จนะก็คือยิ่งวิ่งเร็วมันยิ่งกินพลังงานเยอะนะครับเพราะมันเป็นรถที่ไซส์ใหญ่แต่ผมบอกเลยว่าขับสนุกนะครับโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้สมรรถนะดีมอเตอร์แรงเหมาะกับขับชานเมืองนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับเบรก เอ บี เอส เนี่ยถือว่าขี่แล้วรู้สึกมั่นคงรู้สึกปลอดภัยนะครับไม่ได้แบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตัวนี้ถือว่าแน่นนะฮะโดยรวม ลืมบอกไปนะจริงๆถ้าขับแล้วกลัวแบตมือถือหมดนะฮะเราสามารถเปิดเนี่ย ยู เอส บี ชาร์จได้นะครับนี่ ยู เอส บี Type A นะครับแล้วก็มี Type C ตรงนี้เล็กๆนะครับเสียบชาร์จมือถือได้นะครับแต่เมื่อกี้ผมลองดูแผนที่นะครับผ่านแอปมือถือตัว Carbit Light นะครับก็ถือว่าพอแค่เปิดนำทางแล้วขึ้นจอเนี่ยมันก็กินแบตน้อยนะดีกว่ามาเปิดมือถือให้กินแบตแล้วก็ต้องเสียบชาร์จไปด้วยบางทีมันไม่ถนัดนะอยู่ตรงนี้นะผมว่ามันใกล้สายตามากกว่านะครับถ้าต้องไม่งั้นก็ต้องมาหา accessory ติดมือถือนะฮะวางมือถือไว้แบบพวก Grab แบบนี้นะครับผมว่าก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ใครชอบนะอ่ะโอเคเสียบชาร์จเลยละกัน นี่นะครับหัวชาร์จ Type ทู นะฮะ เสียบชาร์จลงไปฟึบ ตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เจ็ดกิโลวัตต์อึ๊บอ่ะ นี่นะครับสัญลักษณ์บอกว่าชาร์จเรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถชาร์จเครื่องชาร์จรถยนต์ได้ด้วยฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าไปชาร์จตามสถานีชาร์จทั่วไปที่เป็นหัว Type ทูนะฮะตามจุดพักบิดสาธารณะต่างๆสามารถชาร์จได้หายห่วงแน่นอนนะครับ
สำหรับความเร็วในการชาร์จนะครับถ้าแบตสองลูก ศูนย์ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที
ก็ทีนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัว NCV คันนี้นะครับเรื่องของการรับประกันนะฮะตัวโครงสร้างนะครับทาง AJ รับประกันอยู่ที่ ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น โลนะครับส่วนตัวมอเตอร์ชุด controller อยู่ที่ สาม ปี ส่วนถ้าเป็นตัวแบตเตอรี่สิ่งที่หลายคนห่วงมากที่สุดก็คือแบตเตอรี่นี่แหละนะฮะสองลูกนี้นะเจ็ดสิบสี่โวลต์ห้าสิบหกแอมป์อาวร์เนี่ยตัวนี้รับประกันอยู่ที่ สี่ ปีหรือ สี่หมื่น โลแล้วแต่อย่างไหนถึงก่อนนะครับส่วนระบบการชาร์จนะฮะตัวระบบไฟนะครับเขาบอกว่าดูแลอุปกรณ์ให้นะครับระบบไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งปีนะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมคิดว่าถ้าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกนะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูค่าตัวของเจ้าตัว AJ NCV คันนี้นะครับ Big Scooter ที่รองรับการขับขี่ทางไกลช่วงล่างดีนะครับมี เอ ซี ชาร์จ Type ทู ได้นะครับคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะซึ่งต้องบอกว่าราคาเนี่ยก็สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับระยะทางก็อาจจะแอบแพงไปนิดนึงนะฮะแต่ก็ถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ที่ผมลองผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังถูกกว่านะฮะหน้าตาทำออกมาสมรรถนะก็โดยรวมผมว่าก็ดูดีนะครับเออแต่มันก็เข้าใจแหละว่าเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะมันมันแพงที่เรื่องแบตเตอรี่เพราะแบตเตอรี่ตัวนี้เขาใช้ของดีนะครับมันก็เลยทำให้ต้นทุนก็สูงขึ้นไปนะครับแต่ผมว่าสมรรถนะการขับขี่จากชานเมืองเข้ามาทำงานในเมืองและขี่จากในเมืองกลับบ้านชานเมืองนะตัวนี้ขี่รอบเมืองได้สบายๆแซงได้หายห่วงนะครับเพราะว่าสมรรถนะมันดีจริงๆนะครับคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่ายังไงผมว่าก็อยากให้ทดลองขี่นะฮะตามศูนย์ AJ ทั่วประเทศ
สำหรับใครที่สนใจสามารถดูโปรโมชั่นดีๆได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท AJ อี วี ดอท คอม หรือ Facebook Page AJ EV BIKE ได้เลย
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับสำหรับเจ้าตัว AJ NCV Big Scooter ไฟฟ้าคันนี้นะครับคิดว่าคุ้มค่าไหมสมรรถนะเป็นยังไงระยะทางล่ะและการมีชาร์จหัว Type ทูอย่างนี้นะครับตอบโจทย์การใช้งานหรือเปล่านะครับก็แสดงความเห็นตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นไหนน่าสนใจจะพามาลองกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับขี่แล้วดีนะไม่ต้องกังวลเรื่องชาร์จ